แม่ปูกับลูกปู เช้าวันหนึ่ง แม่ปูพาลูกปูตัวน้อยเดินออกมาหากินริมชายหาด ท่ามกลางคลื่นลมเย็นสบาย แม่ปูหันไปมองลูกปูที่เดินตามมา เห็นพวกมันเดินเฉไปเฉมาวุ่นวายไม่เป็นแถว แม่ปูหันมาพูดเสียงเข้ม ทำไมลูกๆเดินไม่เป็นระเบียบ ดูแม่สิ แม่จะเดินให้ดู ลูกปูหัวเราะเบาๆ แม่ก็เดินเฉไม่ต่างจากพวกเราเลยนี่นา แม่ปูยิ้มแล้วพูดว่า ก่อนจะสอนให้ใครทำอะไร อย่าลืมทำให้ดูก่อนนะลูกๆ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงทำตนให้เป็นตัวอย่าง ก่อนจะสอนให้ผู้อื่นทำตาม